แล้ว กุ้มคอย
ฮะ
คอย
เอ้า ความสุขเราก็อยู่แบบนี้แหละครับ เฮ้ยอยู่ดีๆก็ นาแกก็มาวัด
ดักอยู่เหรอ
ฮะ เฮ้ยอุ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 ้ย กำลังไปแล้วกำลังไปแล้วกล้องกำลังไปแล้วกุ๊บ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 นี่อะไรอะวัดอะไร
เฮ้ยผิดตะข่ายเขาเหรอ
ฮะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยังคือ
เฮ้ย
ลูกสวาย
ปลาอะไรอะ
ลูกสวาย
ไปจับหางช่วยไหม
จะมีมันจับหางนี่
ค้อนไปดีกว่า
<laughs> โอ้โห เฮ้ยปลาตะเพียน
ตะเพียนที่ไหน ใช่เหรอ
ตะเพียน นี่ครับ
ไปคือตอนเนี้ย
ทำบาร์ข้างล่างผูกกระต๊อบไว้ข้างบนโอ้ยนี่คลาสสิกมาก บอกให้เลยนี่คลาสสิกจริง ได้บรรยากาศมากเลย เรามาตกปลาตรงนี้นี่ หลากหลายครับอยากทำอะไรก็ทำ นะครับ เขาจะทำให้พื้นที่สกปรกก็พอ นะครับช่วยกัน มาตกปลาก็ช่วยกันครับ ยังให้คงอยู่นะ อย่าทำให้สกปรกก็พอแค่นั้นแหละครับ ผิวครับเริ่มจะผิวแล้ว ไม่รู้โดนตัวไหนมา จะผิวแล้ว <laughs> เนี่ย น้ำนิ่ง เฮ้ยล้างกระชังเลยเหรอ
ฮะ เอ้ายังไม่ลงน้ำอีกเหรอ
ล้างกระชังไว้แล้ว มันแผนนะเนี่ย
เป็นไปไม่ได้นะพี่กินกระชังไม่ลงน้ำ
<laughs> เนี่ยกระชังลงกันไปแล้ว
บอกแล้วให้ลง
นี่ยังไม่ลงกระชังมาแต่เช้าเลยอ่ะ
ต้องลงไว้ดิ
ฝั่งทางนู้นก็ มาตกนะเห็นไหมข้างหน้านู้นครับ มาเอาบรรยากาศแล้วครับได้ไม่ได้ก็ว่ากัน เราก็มาตกเอาบรรยากาศด้วยแหละ
แปลกนะพี่
สนุกสนานครับ จิตใจเบิกบานเวลามาตกปลาเนี่ย นะครับ
ทำไมมันร้อน
ปักหมายได้เลยคือเลือกได้ตามใจชอบ ประมาณนี้ครับผม
เกี่ยว